อันนี้คือสภาพแผง Solarcell นะฮะที่เราติดที่บ้านนะ อันนี้จะเป็นติดในจุดที่ เราไม่ต้องปีนหลังคานะครับผม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องของ Solarcell กันนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พาไปติดตั้งนะ วันนี้ผมจะมาทำการสาธิตการล้างแผง Solarcell ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าเรา รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแผง Solarcell มันไม่ได้วางอยู่ที่พื้นราบๆใช่ไหมมันก็จะต้องมีไม่อยู่บนหลังคา ก็อยู่บนโครงสร้างที่เราทำมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาด้านในนะครับ ใครเข้ามาที่ช่อง Captain DIY เป็นครั้งแรกแล้วนะครับ ฝากช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ ไปชมเนื้อหาด้านในกันเลย อันนี้คือสภาพแผง Solarcell นะฮะที่เราติดที่บ้านนะ อันนี้จะเป็น ติดในจุดที่ เราไม่ต้องปีนหลังคานะครับ ผมทำเป็นโครงสร้างขึ้นมานะ โอ้โหมี ขี้จิ้งจกขี้ตุ๊กแกด้วย สกปรกมากเลยนะ ไม่ได้ล้างเลยอ่ะ 2-3 ปีแล้วเนี่ย โอ้โห มีเศษอะไรร่วงลงมาด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าตอนนี้ แดดประมาณช่วง8 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับ มันเริ่มได้แล้วล่ะ แต่ว่า แผงมันสกปรกแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าได้ไฟอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง <laughs> Solarcell ที่บ้านแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่ผมทำแยกไว้สำหรับมาเป็น charger เข้าแบตเตอรี่อย่างเดียวนะ อันนี้จะเป็นไฮบริดนะครับ ไอตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว นี่ แผงที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไม่ได้ชาร์จแล้วเนื่องจากว่าแบตมันเต็มนะครับ 57.7 นะ เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ เพราะว่า ตอนนี้มัน8โมงกว่าๆมันยังเป็น off peak อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสลับใช้ตอน9โมงนะ เอาละตอนนี้เราสลับมาเป็นไฟ Solarcell แล้วนะครับ นี่ดูโหลดขึ้นไปเยอะเลย เพราะตอนนี้ มีคนอาบน้ำอุ่นอยู่นะครับ มาให้เรามาดูซิ ตอนนี้ประมาณ9โมงกว่าๆนะครับ แผงมันชาร์จเหลือ189 วัตต์เองนะครับ ชาร์จเข้ามา อันนี้เราให้ชาร์จร่วมกับ แผงที่เราต่อเข้า Inverter นะ แต่อันนี้มาเป็นแผงที่ต่อเข้า MPPT Charger เฉยๆนะครับ190 วัตต์เอง เคลอะเลยนะเตอะเลยฝุ่นเดี๋ยวไปล้างก่อน และจุดนี้ก็เป็นแผง Solarcell นะครับที่ผมติดตั้งไว้ต่างหากอีกชุดหนึ่งนะก็จะมีโครงสร้างแบบนี้มันไม่ได้สูงมากนะเนี่ย เรา เอามือแตะถึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะมา service ดูแลเองได้นะครับแต่อันนี้ก็คืออยู่ที่พื้นที่ของท่านผู้ชมด้วยว่ามันเอื้ออำนวยที่จะให้ติดไหมนะครับของผมจะมีบนหลังคานี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็บนหลังคาบ้านอีก2ชุดนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ชาร์จลงแบตเตอรี่นะในระบบของ Hybrid Off Grid นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูก่อนว่าวันนี้เราจะล้างแผงไงแน่นอนว่าไม่ได้ปีนขึ้นไปยืนบนนี้แล้วก็เอาผ้าถูๆแน่นอนเรามีอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับฟึบ นี่คือตัวนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาเอาอุปกรณ์ออกดูกันเลย นี่นะเดี๋ยวเรามาดูก่อนมันมีอะไรบ้างนะครับเปิดมาแล้วเนี่ย โอ้เป็นแท่งนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นกลมาเนี่ย โอ้ นี่เป็นเสานะครับเป็นด้ามจับนะ ยืดออกได้5 เมตรอ่ะเรามาดูอีกข้างในมีอะไรอีก กล่องยาวมาก เทออกมาเลย มาแล้วนะครับในชุดเขาก็จะมี ไม้ตัวนี้นะตัวนี้ผมสั่งมาเป็นแบบ5 เมตรแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วนี้ก็เป็น สายสำหรับต่อนะที่จะฉีดน้ำฉีดอะไรเข้าไปแล้วก็ตัวแปรงนะครับตัวแปรงมันไม่ได้แข็งเหมือนแปรงถูพื้นนะนี่มันนุ่มๆนะครับ นี่แล้วก็ ที่ต่อด้ามใช่ไหมแล้วนี้ก็ต่อ ตัวสายยางเข้าไปนะครับฉีดเอาน้ำเพื่อที่จะทำความสะอาดนี่มีคู่มือ แล้วมาดูคู่มือกันนะทำอะไรได้บ้างนี่ ต่อได้ยาวยืดออกนะครับมีท่อน้ำ ออกมาแล้วมันก็จะฉีดออกมาได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ นี่เขามีวิธีต่อให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดู นะครับอันดับแรกเนี่ยก็ต่อเขาจะมีสายแยกๆแบบนี้มาให้เราก็เอาแค่ต่อเข้า connector ของเขาตามรูปเลยนะครับในตัวนี้นะ ขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว จากนั้นก็คือเอาสายที่เราต่อเข้ากับ connector เนี่ยนะครับมาต่อเข้ากับตัวหัวแปรง นี่นะก็ต่อเข้าไปเลย เนี่ยต่อจึ๊ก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 เข้าไป เดี๋ยวผมทำให้ดูนะมันมือเดียวไม่ถนัด เอาละผมต่อเรียบร้อยแล้วนะก็ถ้าใครอยากให้มันเข้าสุดเนี่ยก็ใช้ผมใช้น้ำมันพืชนะครับชโลมตรงหัวทองเหลืองเนี่ยนะครับมันจะเข้าง่ายถ้าเราดันเข้าไปอย่างเดียวมันจะไม่เข้านะครับมันจะเข้ายากหน่อย อ่ะเสร็จแล้วตามรูปเลยเห็นไหม ต่อไปเราใส่ตัว connector กับหัวแปรงนะครับนี่ก็คือตัวนี้ นี่ใส่เข้าไปมันจะใส่เข้าไปด้านนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเข้ากับตัว ด้ามจับอีกทีอ่ะใส่เข้าไปเลย หมุนหมุนหมุนง่ายๆนะครับ นี่เมื่อต่อแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ วืบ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  จากนั้นนะครับให้เราแกะ สายยางตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็สอดเข้าไปนะครับนี่ ด้านท้ายของด้ามจับเนี่ยเขาจะมีรูอยู่นะให้เราสอดเข้าไปนะครับ แล้วสอดเข้าไปถึงไหนเดี๋ยวไปดูกัน แต่อันนี้จริงๆผมลองเสียบตามลูกเขาแล้วมันน่าจะยากนะ ผมก็เลยมาเสียบจากด้าน ทางออกเนี่ยย้อนกลับเข้าไปมันง่ายกว่าเพราะว่าในนี้ท่อมันใหญ่ไง แล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงออกมาเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันง่ายกว่านะผมว่านะ อ่ะแล้วแต่ใครถนัดนะครับ แล้วเราก็จะได้สายห้อยออกมาจากด้านบนเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาประกบชุดนี้เข้าไปนะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขันได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวนี้นะครับจ้ำเข้าไปที่หัว ของแปลงที่เราทำนะครับผมมีผู้ช่วยมาแล้วนี่มีผู้ช่วยมาแล้ว ตัวหัวแปลงเนี่ยนะมันปรับได้เนี่ย มันจะปรับให้งอ ก็ได้เพื่อรองรับกับตัว แผงที่เราจะใช้นะครับ มันก็ควรที่จะงอแหละเนาะ จากนั้นนะครับส่วนที่ปลายสายด้านนี้นะครับเขาก็จะมี Quick Release ให้นะครับนี่ตัวนี้ เป็น2ตัวนี้เป็น Quick Release นะครับแต่ว่าเราต้องมาเชื่อมต่อกันก่อนนะเราต้องต่อนี้ก่อนนะครับเราก็มาเชื่อมต่อในส่วนนี้นะครับแล้วก็ ปลายสายอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่งี้เราก็เสียบเข้าไปที่นี่เลยนะฮะ นี่แล้วก็หมุนล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไปแบบนี้เลย ก็จะมีหัวทองเหลืองแบบนี้ให้อีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ผมลองใส่แล้วแล้วดึงไม่ออกเลยต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่า อาจจะต้องเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่ออีกลักษณะหนึ่งนะครับแต่ผมจะเชื่อมต่อกับปลั๊กกับก๊อกน้ำเลยเดี๋ยวไปดูกัน หัวเชื่อมเขาก็มีให้2แบบนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนใช้แบบนี้จะแน่นไหมเดี๋ยวลองดู อันนี้มันจะเป็น quick release นะครับเรากดลงไปแล้วก็เอาสายยางเสียบเข้าไปแล้วก็ปล่อยเลยเวลาเลิกใช้ก็ดึงกดลงแล้วก็มันจะหลุดออกไป เสียบเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดน้ำดูนะ เปิดน้ำแล้ว นี่ น้ำมันก็ออกมานะครับเดี๋ยวเราลองใช้งานดูผมอาจจะดึงขันไม่แน่นเท่าไหร่นะมันเลยมีน้ำรั่วเดี๋ยวต้องลองแก้ไขดูแต่เดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อน น้ำมันก็จะพุ่งมาประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะถูเลย นี่แล้วก็ล้างแผงโซล่า มีน้ำด้วย นี่ หรือถ้าเรา นี่ไม่ต้อง โอ้โหน้ำดำปีเลย นี่เราไม่ต้องปีนบันไดก็ได้นะฮะ เราก็ต้องขยาย ตัวนี้ ออกไป อันนี้มันยืดได้5 เมตรนะครับ5 เมตรโหสบายเลย ถ้าใครมีแผงโซล่าแบบอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ต้อง ปีนขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องใช้บันไดเลย นี่ยืดได้อีกนะเนี่ยยืดได้อีก โอ้น้ำดำปีเลยท่านผู้ชมดู แล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเราจะผลิตกำลังไฟได้เยอะขึ้นไหมนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมชอบกันไหมถ้าชอบนะครับสามารถ สั่งได้นะผมสั่งมาเผื่อนะครับมีอยู่เหลืออีก4ชุดนะใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ 3,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ